ใครที่กำลังมองหาจอมอนิเตอร์นะครับ อาจจะแบบอยากได้จอโค้งนะครับ แต่ไม่โค้งเกินไปนะครับ วันนี้มาลองดูตัวของ HUAWEI MateView GT 27 นิ้วครับ ที่มาพร้อมกับจอ curve 1500R นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ สีสันบนหน้าจอก็ดีด้วยนะครับ และตัวขาตั้งออกแบบมาได้แบบไม่กินพื้นที่ไม่ได้เป็นขาตัว V แทงเข้ามาข้างหน้านะครับ แถมมันสามารถปรับองศานะครับเลื่อนขึ้นลงได้สบายๆนะครับ แบบนี้แถมมันสามารถปรับนะครับให้เงยหรือว่าก้มก็ได้นะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเป็นแบบ anti-glare ครับลดการสะท้อนของแสงด้วย ถ้าเกิดยังจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้ทาง droidsans เราก็เคยรีวิวนะครับ HUAWEI MateView GT นะครับ มอนิเตอร์ gaming ไซส์ใหญ่จัดเต็ม 34 นิ้วครับ มาพร้อมกับ soundbar ด้านหน้านะครับก็มีไฟ RGB ด้วย แต่วันนี้ก็ขอจัดรีวิวเป็นตัวเล็กนะครับ 27 นิ้วแทน ในส่วนของดีไซน์โดยรวมนะครับก็จะคล้ายกับตัวรุ่นพี่ 34 นิ้วเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องของขาตั้งการออกแบบครับและตัวหน้าจอที่เป็น curve นะครับผมด้วยความที่หน้าจอมัน curve 1500R เท่ากัน แต่ถ้าเกิดมองคร่าวๆมองเผินๆเนี่ยอาจจะเอ๊ะจอมันโค้งไม่เท่ากันหรือเปล่า นั่นก็เพราะว่าขนาดหน้าจอที่ลดลงมาจาก 34 เป็น 27 นิ้วนั่นเองครับ เมื่อแกะออกมาจากกล่องครับก็ต้องทำการประกอบนะครับตัวหน้าจอ MateView GT นะครับเข้ากับขาตั้งด้วยบางคนหยิบมาตอนแรกครับเฮ้ยกล่องมันหนักเหมือนกันนะ แล้วทำไมจอมันเบา นั่นเพราะว่าตัวขาตั้งนะครับเป็นตัวที่แบกรับน้ำหนักทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่ทำให้เราสามารถขยับเลื่อนจอขึ้นลงได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ขาตั้งไม่โยก เรียกว่าไม่ต้องแบบคอยเอามือมาจับขาผลักจอนี่ไม่จำเป็นแล้วเราแค่ปรับนะครับแต่นิ้วเดียวก็ยังปรับได้เห็นไหมนะครับรวมถึงการหงายการคว่ำหน้าจอปรับองศาด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องยุ่งขาตั้งเลยไม่ต้องกลัวว่ามาขยับหน้าจอแล้วมันจะพลิกคว่ำหรือหงายหลังลงไป ดีไซน์ของตัวหน้าจอนะครับก็มาพร้อมกับขอบบาร์ครับทั้ง 3 ด้านจะมีบาร์ด้านล่างที่หนาหน่อยนึงเท่านั้นนะครับทำให้มีพื้นที่การแสดงผลเนี่ยถึง 90% นะครับแล้วก็การควบคุมตั้งค่าต่างๆ ก็ใช้ปุ่มเดียวด้านล่างครับเหมือนกับตัวรุ่นพี่นะครับเป็น on screen display นะครับผมในการปรับตั้งค่านะครับ UI เห็นว่ามีเรื่องของการปรับตัวของ gaming นะครับตั้งแต่เรื่องของการใช้ตัวเป้านะครับล็อกขึ้นมาให้มีเป้าบนหน้าจอสำหรับใครที่เล่นพวกเกมแบบ FPS นะครับก็จะมีเป้าช่วยเล็งนะครับ หรือแม้แต่การควบคุมนะครับเรื่องของแสงในเกมที่แบบโอ้แสงมืดมากๆ Dead by Daylight แบบนี้นะครับก็จะมีตัวของ Dark Field Control นะครับให้เราสามารถจะปรับระดับความสว่างเพิ่มขึ้นได้นะครับมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน ก็เห็นว่าเวลาเราปรับไล่ระดับไปดูนะครับผมส่วนที่มืดของหน้าจอมันสว่างขึ้นนะครับนอกจากฟีเจอร์เสริมเป็นตัวช่วยเล็งครับและการปรับส่วนที่มันมืดให้มันสว่างขึ้นแล้วนะครับตัวหน้าจอนี่ยังรองรับ refresh rate ครับสูงสุดถึง 165 Hz ด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีคอมพิวเตอร์แรงๆครับสามารถต่อเข้า DisplayPort 1.2 และเปิด frame rate สูงๆได้เลย ในส่วนของความละเอียดหน้าจอครับตัวนี้อยู่ที่ 2K ครับ 960 คูณกับ 1440 นะครับ อัตราส่วนคือ 16:9 รองรับการแสดงผลนะครับอยู่ที่ 8 บิต 16.7 ล้านสีนะครับ โดยที่มี contrast ratio นะครับอยู่ที่ 4,000 ต่อ 1 ความสว่างสูงสุดที่ 350 nit ขอบเขตสีคือ sRGB 100% นะครับ โดยมีค่า DCI-P3 นะครับอยู่ที่ 90% แล้วก็มีความผิดเพี้ยนของสีนะครับน้อยมากๆ ค่า Delta E น้อยกว่า 2 ใครชอบรับชมภาพยนตร์นะครับ ดูพวกสตรีมมิ่งต่างๆ ตัวหน้าจอยังรองรับ HDR10 นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ Tough Island นะครับ Low Blue Light เป็นหน้าจอลดแสงสีฟ้า มีเทคโนโลยี Flicker Free นะครับ ลดการกระพริบของภาพ แล้วก็มี Adaptive Sync ด้วย ส่วนเรื่องของการใช้งานพวกไฟล์ต่างๆนะครับ เช่นการเปิดพวกโปรแกรม Office Excel นะครับ หรือว่าพวก Google Sheet นะครับทำงานร่วมกับพวกไฟล์โซเชียลเปิดเป็น 2 หน้าต่างพร้อมกันเนี่ย อันนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวของ MateView GT 27 นิ้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันเป็นจอโค้ง 1500R ก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่หน้าจอไม่ได้ใหญ่มากนัก เพราะฉะนั้นความโค้งหรือความ curve เนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นลักษณะโค้งแบบจนมาอ้อมหัวเราเหมือนตัว 34 นิ้วนะครับทำให้เวลาดูข้อมูลบนหน้าจอนะครับ เราไม่ต้องแบบเอียงหน้าไปเอียงหน้ามา เพราะว่าพื้นที่การแสดงผลมันก็ถือว่ากำลังโอเคเลย ในส่วนของความสูงหน้าจอนะครับที่สามารถจะเลื่อนปรับได้เนี่ยก็คือตั้งแต่0ครับระยะล่างสุด ปรับขึ้นมานะครับสูงสุดคือ 110มิลลิเมตรหรือประมาณ 11เซนติเมตรครับจากจุดเริ่มต้น ในการก้มเงยของจอนะครับอันนี้อยู่ที่ -5 และก็ 20 องศาครับ ในส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อของ MateView GT 27 นิ้วนะครับด้านหลังจะมีทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันเมื่อกี้เรามีพูดถึง Display Port 1.2 ไปแล้วนะครับที่รองรับ refresh rate สูงสุด 165 Hz นะครับอีกพอร์ตหนึ่งก็เป็น HDMI 2.0 นะครับที่เราต่ออยู่ในตอนนี้นะครับส่วนอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยเป็น USB Type C นะครับแต่ใช้เป็น power เท่านั้นคือเสียบสายนะครับใช้เปิดหน้าจอ ไม่สามารถใช้ในการต่อกับหน้าจอหรือส่งภาพออกได้นะครับเพราะว่าตัวหน้าจอเองก็ไม่ได้มีปลั๊กหรือว่าลักษณะการจ่ายไฟแบบอื่นนอกจากพอร์ต Type C ตัวเดียว จากที่ได้ลองใช้งาน HUAWEI MateView GT 27 นิ้วมานะครับผมก็ส่วนตัวเนี่ยชอบเรื่องของการแสดงผลสีสันนะครับแล้วก็ความที่หน้าจอไม่ได้โค้งมากครับมันก็เหมาะสำหรับการใช้งานออฟฟิศได้ด้วยนะครับผมส่วนที่ขาดหายไปก็อาจจะมีเรื่องของตัวลำโพงนะครับแล้วก็พอร์ตเนี่ยน่าจะมี USB Type C มาอีกสักอันหนึ่งสำหรับต่อ display ด้วยก็น่าจะครบกว่านี้ แต่ถ้าเกิดเทียบด้วยสเปคกับราคาครับยังถือว่าคุ้มค่าอยู่ เพราะว่าหน้าจอความละเอียด 2K refresh rate 165 Hz นะครับในตลาดเนี่ยส่วนมากจะเป็นจอแบนธรรมดา แต่ว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ curve 1500R มาพร้อมกับตัวขาตั้งครับที่ไม่กินพื้นที่เลย แล้วยังสามารถปรับระดับสูงต่ำแล้วก็ปรับมุมในการใช้งานได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับตัวหน้าจอเนี่ยยังออกแบบให้รองรับการใช้งานร่วมกับพวกแขนจับหน้าจอที่เป็น VESA Mount ครับเป็นพอร์ตมาตรฐานด้วย อ้าวตะกี้พูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าไปลืมพูดถึงราคานะครับ HUAWEI MateView GT 27 นิ้วนะครับจะวางจำหน่ายที่ราคา 12,990 บาทนะครับ โดยมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ซื้อก่อนครับเป็น Early Bird นะครับผมก็จะได้รับนะครับเป็น Huawei Wireless Mouse GT นะครับไปด้วยอีก 1 ชิ้นนะครับมูลค่า 4,490 บาทเลยนะครับผม ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับก็มีระยะเวลาจำกัดนะครับคือเริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคมจนถึง 9 มกราคมนะครับใครที่มองหาหน้าจอมอนิเตอร์นะครับที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในออฟฟิศนะครับผมแล้วก็สามารถใช้เล่นเกมได้ refresh rate สูง มีตัวช่วยนะครับทั้งตัวเล็งเป้า แล้วก็การปรับความสว่างหน้าจอขึ้นนะครับก็ลองดูเจ้า HUAWEI MateView GT 27 นิ้วกันได้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ